มดดำกลับลำไม่ลาออกพิธีกรรายการแฉ รับเบลอสับสนขอโทษสื่อสารผิด เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนต่างพากันตกอกตกใจหนักมากค่ะสำหรับพิธีกรดังอยู่คู่รายการแฉจนเป็นโลโก้มาตลอดอย่างมดดำคชาภาตันเจริญ หลังเข้ารายการเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา แล้วประกาศลาออกกลางรายการดื้อๆจนสองพิธีกรร่วมอย่างเอมมี่มรกตและดีเจดาด้าตกใจเพราะไม่รู้มาก่อนและไม่คิดว่าเป็นเรื่องจริงตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดมดดำได้ออกมาเผยผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วว่าไม่ได้ออกจากรายการแล้วโดยระบุเหตุทั้งหมดว่าอ่านข่าวตัวเองยังตกใจเมื่อวานนี้ทำอะไรลงไปมีคนโทรมาถามกันเยอะมากแต่เช้าเป็นบ้าจริงๆยอมรับว่าเบลอไปหมดตอนที่จะเข้ารายการตรงกับเวลาที่พ่อผ่าตัดพอดียอมรับว่าสับสนและบ้าไปหมดพูดอะไรไปยังไม่รู้ตัวเลยเป็นห่วงพ่อด้วยแต่รายการสดก็ต้องทำเหตุผลจากอารมณ์ส่วนตัวปัญญาอ่อนมากๆขอโทษอีกครั้งคือที่พยายามสื่อสารคืออยากไปดูแลพ่อตอนผ่าตัดเลยพูดว่าจะหยุดรายการจริงๆไม่ได้คิดจะลาออกเลยไม่เคยคิดที่จะออกไปไหนเพราะอยู่กับรายการแฉมาตั้งแต่เป็นรายการวิทยุเล็กๆจนถึงวันนี้ยังไงขอโทษด้วยไม่เคยคิดจะไปไหนอยู่แล้วไม่ทำพิธีกรก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนอะไรและนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะและหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ